มาเด้อจ้า แลงๆ กินข้าวกับตำบักหุ่งพี่น้อง อันนี้ต้มเครื่องในหมู เข้ากันบ่พี่น้อง รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บ ผัดหอยลายพี่น้อง หอยลายลายคือหอยลายลาย หอยไม่ลายคือหอยไม่ลาย <laughs> อู้ มา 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 กินหอยลายลาย ถ้าหอยไม่ลายคือหอยไม่ลาย หอยลายต้องหอยลายลาย โอเค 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 you are okay ว่าซั่น แซ่บอยู่ โอเค โอเค ตำบักหุ่งพี่น้อง ของเปรี้ยว ทำไมมันอร่อยเยี่ยงนี้ ต้องเครื่องในพี่น้อง เครื่องในหมู อร่อยมาก เครื่องในหมู 2 in 1 กับส้มตำแซ่บๆ อร่อยมาก หน้าข้อยเลยปึ้งออก ปึ้งออกพี่น้อง เพราะว่ากินหอย ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ หอยมันมิดชิดเกิน <laughs> หอยมันไม่อ้าปากเลย หอยมันมิดชิดเกินไป ไม่ไหว หาเอาใหม่เด้อ หอยที่ดีต้องหอยอ้าปากว่าซั่น หอยที่ดีต้องหอยอ้าปาก นี่ได้หอยแล้ว หอยนี้มันอ้าปาก มันตักง่ายนะคะ อ้า อ้า หุบ หุบ ปลาทังกี้ ปลาทังก้า อร่อยมาก อันที่ว่าเปิดแล้วเฮ็ดได้ไหนอะ เอาแข้วคบเอาเลยเนาะ เอาแข้วคบเอา